สวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับ กับข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆใน NSP หนึ่งเก้าแปด คุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ เข้าไปชมความน่ารักของสาวสวยคนเก่ง เสียงดีจากจังหวัดสุโขทัยกับการครองแชมป์ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สิบสอง สมัยแล้วนะครับคุณผู้ชม พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไปมากกว่า สองแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ และสิ่งดีๆ มักจะเกิดขึ้นในรายการเสมอนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพ น้องแก้มขอมอบทุนการศึกษาให้กับน้องจูน มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ เป็นภาพที่น่ารักกับการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องจูน เป็นภาพสุดประทับใจอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ จากการอัปเดตล่าสุดในรายการไมค์หมดหนี้นะครับ เรตติ้งในรายการตอนนี้ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เรตติ้งทั่วประเทศอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า เรตติ้งหัวเมืองต่างจังหวัดนะครับ อยู่ที่ สามจุดสี่ห้า เรตติ้งต่างจังหวัดนอกเขตเทศบาลนะครับ อยู่ที่ สองจุดหกแปด นะครับ และเรตติ้งสูงสุดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร อยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นั่นก็แสดงว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างชื่นชอบในความน่ารักของหนุ่มๆ พร้อมกับเข้าไปชมเพลงเพราะๆของการประกบคู่ร้องเพลงหนุ่มหล่อสาวสวยในรายการนะครับ และผู้เข้ามาแข่งขันเพื่อตามหาความฝันในรายการนะครับ เป็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว จึงส่งผลให้เรตติ้งของรายการไมค์หมดหนี้ดีมากขนาดนี้นะครับ และวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชม ในการป้องกันแชมป์ของน้องแก้มสุพิศลาจากจังหวัดสุโขทัยเข้าไปชมความน่ารักของหนุ่มๆในรายการกันต่อ เวลาเดิมนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาทางเพจไมค์หมดหนี้และทางช่อง YouTube Workpoint ยี่สิบสาม เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ